ครับ ป้องพาชิล แน่นอนเห็นฮอลข้างหลังนี้ก็คือ Impact Challenger 1-3 นั่นเองนะครับที่ Impact เมืองทองมาอยู่ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ประจำปี 2024 นะครับ ก็ปีนี้ไม่ได้ไปขอบัตรฟรีจากใครเพราะว่ามีเวลาด้วยเลยมาซื้อเอง ซื้อบัตร ใบละ100นะครับ แล้วก็ลองดูว่าถ้าซื้อบัตรเนี่ยมันจะได้เขาจะได้เอาไปจับฉลากเผื่อจะได้มีโชคกับเขาลองดูว่าจะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่เป็นลูมิน แต่ว่าวันนี้ที่ตั้งใจมาดูในงาน Motor Show 2024 นะครับ ครบรอบ 15 ปีครั้งนี้เนี่ยคือจากมาดู รถ 4 รุ่นนะครับ ก็คือ Changan Lumin แน่นอนรถ Eco EV ที่น่ารักมากนะครับ อยากมาดูไว้เผื่ออนาคตถ้าจะเปลี่ยนรถน้ำมันที่เหลือเป็นรถเล็กๆ ก็น่าสนใจแล้วก็ จะมาดู เจ้าน้อง Neta V2 นะครับที่เป็น Neta อาญาของจีนนั่นแหละนะครับเป็น Neta V2 ก็ minor change ใหม่ก็น่ารักสดใสดีนะครับ มาดูหน่อยแล้วก็ รถ EV ที่ เป็นรถในฝันเลยนะครับ ซึ่งราคาออกประกาศออกมาเนี่ย ก็ไม่ได้แรงมากนะครับสำหรับรถราคาล้านต้นๆไปถึงล้านห้าเนี่ยก็คือ Kia EV5 นั่นเองซึ่งเจ๋งมาก อันนี้ผมชอบมากเป็นการส่วนตัว ก็เสียดายที่ใช้ MG EP น้องลองทดกับ MG4D น้องล็อกกวาวมาแล้วนะครับ พักใหญ่ก็ยังรักเขาอยู่ แต่ว่าอยากไปดู Kia EV5 นะครับสามคันหลักๆนี่นะครับ จะตามไปดูแล้วก็สุดท้ายแน่นอนจะไปแตะ บูธ MG หน่อย อยากจะไปดูเจ้า X Power Dual Motor 2มอเตอร์ 2 ตัว แรงม้าถึง 435 แรงม้าเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสเปคที่ UK และที่ยุโรปขายดิบขายดีอยู่ อยากไปดูคันสีเขียวด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว ค่อยตามเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้ขอเดินเล่นดูตรงนี้ก่อนหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวค่อยเข้างานนะครับ มาโชว์ตัวอย่างนี้นะครับ นี่ชิงรางวัลถ้าเราซื้อบัตรเข้าชมมอเตอร์โชว์ นะครับ นี่มี MG4 สีส้ม แล้วก็น้องลูมินแต่จริงเนี่ยลูมินนี่อยากได้นะครับ <laughs> ปีนี้เลยสนับสนุนอุดหนุนเขาหน่อย ซื้อบัตรเข้าชมเองไม่ได้รับบัตรฟรีพัฒนาการจากที่ไหนนะครับ นี่ โอเคครับ ก็ไปแวะทานข้าวอะไรกันใน food court มาเรียบร้อยแล้วนี่ แถวเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 เมษายนนะครับ 2567 2024 เป็น วันก่อนสุดท้าย วันสุดท้ายของ Bangkok International Motor Show ครบ 45 ปีจะหมดในวันพรุ่งนี้วันที่ 7 นะครับ วันนี้ก็เห็นคนมาดู ตอนแรกนึกว่าไม่เยอะต่อแถวกันยาวเลย แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่หลังจากช่วงโควิดแล้วไม่มีใครใส่มาสก์เลยนะครับ ก็เสี่ยงกันไป แต่ว่าก็โอเคเขาต้องอยู่กันแบบนี้ไปนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมอัดคลิปแล้วก็ถอดมาสก์ในช่วง มอเตอร์โชว์3ครั้งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกันนะครับ ประตูทางเข้าใหญ่ ไปด้วยบัตร เข้างานมอเตอร์โชว์ที่ซื้อเอง หวังจะชิงรางวัลนี่ซะหน่อยนะครับ MG4 Long Range หรือที่อยากได้จริงคือ Changan Lumin นะครับ โอเคครับ ตอนนี้พร้อมละอิ่มท้องแล้ว เดี๋ยวลุยเข้าไปดูกัน 4 คันที่อยากจะไปชมนะครับ โอเคครับ เข้าไปเลยครับ เข้ามาใน Challenger Hall 1 2 3 กับงาน Bangkok International Motor Show ครบรอบ 45 ปีนะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็ เป็นวันก่อนวันสุดท้ายนะครับ วันที่ 6 เมษายนวันจักรีพอดี เห็นว่า คนแน่นอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าคนจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็แน่นพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นบรรยากาศมอเตอร์โชว์ซึ่ง ไร้ซึ่งมาสหน้ากากอนามัยแล้วก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนยังใส่มาสกันอยู่ ก็ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆทุกคนเดินกันอย่างสบายใจก็ไม่เป็นไรครับอยู่กับ โควิดอาจจะยังอยู่แต่ก็ ต้องป้องกัน ดูแลรักษาตัวเองกันไปนะครับ ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเป้าหมายที่อยากจะไป ตามหาน้องลูมิน Changan Lumin ก่อนอยากจะไปดูตรงนั้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปตามหากันนะครับ โอเค เดี๋ยวเดินไปนะครับ โอเค ผู้คนเยอะกว่าที่คิดนะครับ เดินกันเต็มทุกบูธเลย อาจจะเพราะว่าใกล้วันสุดท้ายพรุ่งนี้แล้วอ่ะเห็นบูธ Changan อยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดู นั่น Changan เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่แหละนะครับ น้องลูมินอยู่ตรงนั้นนะครับ มาเจอน้องลูมินแล้ว น้องลูมินสีเขียวน่ารักของเรานะครับ นี่ น่ารักกระทัดรัด ชาร์จ มี2รุ่นนะ รุ่นนี้ชาร์จ DC ได้ด้วยนะครับ น้องง่วง น้องลูมินของเรา สีเขียวนี่น่ารักมากนะครับ ก็ดูรอบๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปดูข้างในนี่ให้แฟนผมนั่งในอยู่ อันนี้จะเป็นรุ่นแบบมันมี 2 รุ่นนะ ชาร์จได้ทั้ง AC DC นะครับ ตรงนี้ก็อันนี้เป็นรุ่นที่ชาร์จได้ทั้ง AC และ DC นะครับ แต่เป็นรุ่นที่ชาร์จ AC อย่างเดียว โอเค น่ารักสวยงาม เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน โอเคครับดูข้างใน ที่เปิดก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ ดันเข้าไป แล้วก็ดึงปุ๊บนี่ โหแต่ประตูกว้างมากนะประตูกว้างมาก ตอนนี้ผมมานั่ง อันนี้ระดับขาที่ขับนะครับพวงมาลัยสูงพวงมาลัยสูง ปรับไม่ได้ด้วยนะครับ เบาะก็ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนหน้าหลังได้ แต่ว่าปรับขึ้นไม่ได้งั้นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยขับไม่ได้นะครับ เป็นที่สรุปได้เฉพาะ ผู้ชายที่ตัวสูงหน่อย น่าเสียดายตรงนี้นะครับ ไม่มีเบรกไฟฟ้า แต่ว่าสีสันน่ารักดีนะครับคอนโซลน่ารัก เป็นพลาสติกขึ้นรูป ทั้งหมดนะครับ แต่ก็ตามราคาของ Eco EV เป็น Eco Car EV จริงน่ารักดีนะ น่ารักดี ข้างหลังเมื่อกี้ไปลองนั่งก็ ผู้ใหญ่นั่งลำบากก็เป็นเด็กๆก็ได้นะครับ หรือผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ เสียดายแค่นี้เองพวงมาลัยสูง พวงมาลัยสูงไปสำหรับผู้หญิงนะครับมีจอเล็ก จอกลางน่าจะประมาณ10กว่านิ้วได้นะครับ ของน้อง Lumin แล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 499 นะ ที่ชาร์จได้ทั้ง 2 แบบ แต่ว่าน่ารักข้างในก็วัสดุตามราคานะครับ เป็นรถสำหรับขับไปจ่ายตลาดไปใกล้ๆ แต่ว่าด้วย แบตเล็กๆ ประมาณ 28 กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็แรงม้าของมอเตอร์เนี่ยแค่ประมาณ 35 กิโลวัตต์ก็เหมาะกับแม่บ้านวิ่งไประยะใกล้ๆนะครับเพียงแต่ว่า ลองให้แฟนผมนั่งแล้วเนี่ย ติดตรงที่ พวงมาลัยมันสูงแล้วปรับพวงมาลัยปรับไม่ได้เลยเบาะก็เลื่อนได้แต่เลื่อนเข้าเลื่อนออก ยกขึ้นไม่ได้นะครับทีนี้ก็มันได้แต่ผู้ชายตัวใหญ่นิดนึงอาจจะ170ขึ้นเนี่ยถึงจะขับสบาย มองพ้นพวงมาลัยได้นั่นเป็นข้อเสียนะครับ เสียดายแต่จริงๆมันน่ารักนะ ก็ แนะนำเหมือนกันจริงๆอ่ะชอบเลยถ้าแบบจะมี EV คันที่ 3 มีคันหนึ่งแล้วก็เอาเป็นแบบเป็น city เป็น Eco EV เล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้ขับ ระยะใกล้ๆพอ แล้วก็ ถ้าชาร์จได้ทั้ง DC ด้วยยิ่งดีใน 499 นะครับ 499,000 นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดู รุ่นอื่นดีกว่านะครับ อันนี้ได้ดูน้องง่วงสมใจแล้วนะครับ ไป นะครับ ดูเจ้าน้องง่วง Lumin เรียบร้อยแล้วจาก บูธฉางอัน อันนี้เนต้าอยู่ข้างๆเลย ก็ตามเป้าหมายเลยอยากจะไปดูอัปเดตเจ้า Neta V2 หน่อยนะครับ Neta X เนี่ยจริงๆสนใจอยู่แล้ว แต่เขาก็มาโชว์เหมือนเดิม ยังไม่เปิดราคานะครับ ก็คาดว่าต่ำล้านอยู่ดีแต่ Neta X ก็เป็นตัวที่ชอบ แต่วันนี้อยากไปดู Neta V2 หน่อยหรือ Neta อายาของจีน Minor Change เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ชม Neta V2 นะครับ ที่เห็นเลยเนี่ยโอ้สวยไฟท้ายแบบสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เป็นแบบคาดยาวเป็น light bar แบบนี้เลยนะครับ สวยดีแล้วก็สำคัญเลยที่คนไทยเรียกร้องมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาแล้วนะครับ ดูด้านท้าย สวยดีนะครับ สวยดีด้านข้างนี่เหมือนเดิม คงทุกอย่างไว้เลย ครับคงทุกอย่างไว้เลยเดี๋ยวไปดูด้านหน้าหน่อย แม็กก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ด้านหน้าเนี่ยโอเค ไฟ โคมเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็น LED แล้วนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็ที่ผมว่าดูเก๋ดูดีขึ้นมากก็คือนี่ตัว grille ข้างหน้าทำเป็น เหมือนดาวเป็น star นะครับ แล้วก็มีโครเมียมตัดสวยดีนะครับทำให้มันดูพรีเมียมขึ้น ดูมีลูกเล่นมีอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ก็ยังเป็น มีปุ่มกดเป็น smart keyless ดูข้างในหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นสีฟ้าเนี่ยเขาก็แต่ง สวยดีนะ เป็นสี two-tone นะครับ สีเทาดำกับสีฟ้าอ่อน ส่วนเบาะก็จะเป็นนี่สีออกครีมขาวนะครับกับฟ้าอ่อนผมว่ามันดูน่ารักน่ารักดี ขอเลื่อนเบาะหน่อยนะครับ ขอลองนั่งหน่อย ปึ๊บนี่ จริงๆข้างในเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ ขนาดจอ พวงมาลัยลักษณะเป็นนี่ตัดบนตัดท้ายเหมือนเดิม คอนโซลก็เป็นขึ้นรูปยังเหมือนเดิมนะครับ มีจอมาตรวัดต่างๆ อยู่ตรงนู้นยังเหมือนเดิม แต่ว่า โทนสีต่างๆที่เขาเปลี่ยนเนี่ยทำให้มันรถมัน ดูพรีเมียมขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้สึก รถมันน่านั่งน่าใช้มากขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็นเบาะเทาธรรมดา แต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังชอบพวงมาลัยของเนต้าอยู่ดีนะพวงมาลัยมันเท่อะมันน่ารักนะครับ ใช้ได้ ครับ ก็ ชมคันสีฟ้าเนี่ยชอบมากนะครับ เป็นรุ่น smart มีระบบ ADAS อย่างมาครบแล้วนะครับ มี Wireless Charger มีอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ 4 ให้ราคาเพิ่มมาแค่ 20,000 คือเป็น 569 เนี่ยนะครับ กับ 549 ในรุ่น Light ซึ่ง ก็จะมีแค่ Cruise Control ธรรมดา ซึ่งไม่ใช่ Adaptive นะครับ จริงเพิ่ม 20,000 แล้วได้จัดเต็มระบบความปลอดภัยทุกอย่าง ช่วยเหลือการขับมาเต็ม 569 นี่คุ้มนะครับ ที่ผมถือว่าคุ้มมากในรถเป็น City EV แบบนี้นะครับ ได้ระบบความปลอดภัยเทียบเท่ากับรถดีๆเลยนะครับ ก็แล้วก็จะได้สีฟ้ากับนู่นสี ครีมแบบคันนู้นนี่เพิ่มมาด้วย นะครับสำหรับรุ่น smart นะครับ เดี๋ยวไปดูสีอื่นดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ออกจากบูธ Neta มาหลังจากดู Neta V2 เรียบร้อยแล้ว ทั้งรุ่น Light รุ่น Smart คือสวยขึ้นเยอะนะครับ ยอมรับแล้วก็ราคาใน range เดิมยังเป็น 549 กับ 569 ในรุ่นท็อปรุ่น Smart ซึ่งมีระบบ ADAS เข้ามาเต็มเลย และมีสีครีมหรือเรียกชานมนะครับ กับสีฟ้าอ่อนสวยๆ ให้เลือกด้วย ข้างในสวยขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็เจ้าคันนี้ Neta X รุ่นนี้คันนี้ดูมา 3 รอบแล้วนะครับ ตั้งแต่โชว์ปีก่อนจนมา Expo Motor Show ปีที่แล้วมาถึงปีนี้แต่ว่ายืนยันละว่าปลายปีนี้ เขาออกขายแน่นอนประกอบในเมืองไทยหมดแล้วนะครับ ทั้ง V2 แล้วก็ Neta X คันนี้เนี่ยเซลล์บอกว่าราคาน่าจะอยู่ใน range ที่ 900,000 เท่านั้นเอง 900,000 หรือต่ำกว่า 900,000 ด้วยนะครับ อาจจะ 85 หรือต่ำกว่า 85 เดี๋ยวลองดูแต่ว่าตลาดแตก อันนี้น่าสนจริงๆ ก็ชอบอยู่ Neta V2 นี่ก็น่ารักขึ้นเยอะนะครับสำหรับ น่าซื้อไว้ใช้เป็นรถบ้านอีกคันหนึ่งนะครับ เทียบกับ Lumin ก็แล้วแต่ชอบแต่ว่า Neta V2 เป็นรถมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดู เกียร์ดีกว่า รถ ในฝันอีกคันหนึ่งซึ่ง เอื้อมถึงนะ มัน1.2 ล้าน 1.3 ล้านราคาเริ่มต้นนะครับของเกียร์ EV5 เดี๋ยวไปหาบูธเกียร์กันนะครับ มาถึงบูธเกียร์เรียบร้อยนะครับ อยู่ข้างหลังเลยนี่รถที่ชอบมากต้องมาดูให้ได้นี่คือเกียร์ EV5 นะครับ เป็น SUV EV ที่ผมว่าเอื้อมถึงราคาตั้งแต่ 1249 เริ่มต้นเป็นถึง 1749 นะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยคันนี้สีฟ้าเห็นเขาลง โปรโมท เยอะละสีสวยมาก เดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ ไปลองนั่งหน่อย กว้างมาก ไปดูวัสดุ เป็น soft touch อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นรูปแต่ก็ มันดูพรีเมียมแบบเกาหลีมากกว่ารถจีนนะ สบายมันกว้างปะ กว้างเลยนะ โอ้โหดูแบบคอนโซลสุดยอด เยี่ยมมากครับ สุดยอด โอเค เข้ามาลองนั่งใน Kia EV5 โอ้กว้างมากครับ มี Panoramic Sunroof โหกว้างจริงๆ Headroom เหลือเฟือเลยครับ เยี่ยมมาก คอนโซลสวยๆใช่ครับ เบาะหลังเอนได้ด้วย เบาะหลังเอนได้ด้วยนะครับ เยี่ยมจัง เยี่ยมมาก คนแน่นเลยรุม Kia EV5 กันใหญ่นะครับ ก็ได้ชมแล้วเข้าไปนั่ง ข้างในพรีเมียมจริงๆ ต่อให้ผลิตจีนแต่ว่ารถสัญชาติเกาหลี เขาดีไซน์ออกมาพรีเมียมกว่า จีนจริงๆนะครับ แล้วก็ด้วยราคาที่บอกว่าตั้งมารุ่นต่ำสุด 1249 เนี่ย ผมว่าขายดีตลาดแตกแน่ๆ เพราะด้วยพละกำลัง performance ของเขานะครับ 217 แรงม้า นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าไม่ใช่ 217 แรงม้านะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยประมาณเท่าไหร่60 68 กิโลวัตต์อาวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ด้วย range 490 กิโลเมตร เนี่ยผมว่าเหลือเฟือที่จะใช้งานกับมันนะครับ แล้วก็ รถที่แต่งพรีเมียมมากข้างใน วัสดุก็มีทั้งขึ้นรูปกับ soft touch แต่ว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ย ผมว่ากินขาดกับรถจีนนะ แล้วด้วยเป็นคุณภาพเกาหลี มันสุดยอดอะด้วยราคานี้ นี่เป็นรถในฝันอีกคันหนึ่งที่จริงๆ เอื้อมถึงนะครับ ถ้า อยากได้ SUV ต้องคันนี้เลย Kia EV5 อันนี้ แนะนำเจ๋งจริงๆ นี่แบบยกนิ้วให้เลยนะครับ ดีใจที่ได้มาดูมาแล้วปิดท้ายนะครับ ได้มาดู X Power สักหน่อย โอ้โห สีเขียวนี่สวยดิ X Power กับ 435 แรงม้า ขอชมหน่อย 1,119,000 กับ X Power นะครับ ชอบล้อจังเลย เยี่ยมมาก ล้อ R18 ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่านี่อันนี้มาแล้วนี่ไงที่ปัดน้ำฝนนี่ที่ปัดน้ำฝนมาแล้วไง ปัดน้ำฝนหลังมาแล้ว โอเค ข้างในจริงก็เหมือนเดิมเบาะ เป็นเหมือน Alcantara นะครับตรงนี้
มันจะแรงมาก
จริงๆเหมือน
มันแรงกว่าไอ้เหี้ยมันแข่งกับพอเช่ได้
เดิม คอนโซลต่างเดิมนะครับ
กูกลัว
เหมือนทุกอย่างเลย
กูกลัวใจตัวเอง
แต่ว่าได้หรูหรา อ่ะตรงนี้เหมือน Alcantara เยี่ยม แต่เน้นเป็น X-Power ข้างในเป็นดำเหมือน MG4D ยังไม่มีที่พักแขน Armrest เหมือนเดิม เบาะเป็น Alcantara ก็ข้างในไม่มีอะไรต่างมากนะครับ ได้ Dual Motor มา 435 แรงม้า ชอบล้อ ได้มาชมเจ้า X-Power แล้วนะครับ หลังจากที่ใช้ MG4D ที่บ้านมาเกือบปีแล้ว อันนี้สีสวยชอบแล้วก็ล้อสวยมาก R18 แต่ว่าแม็กสวย กับ Dual Motor 435 แรงม้านะครับ แล้วก็ Range ได้ถึง 480-490 กิโล ก็แต่ข้างในเนี่ย เป็นสีดำโทนดำเหมือน MG4D เลย ซึ่งมันดูสปอร์ตขึ้น แล้วก็เบาะตรงส่วนที่เป็นผ้าเนี่ยเป็น Alcantara ก็ดูดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเสียดายว่ามาช้าไปหน่อยนะถ้าไม่งั้นเนี่ยผมก็สนใจเหมือนกันนะดูว่ามอเตอร์แรงมาก0 ถึง 100 3.8 วินาที เช่นเดียวกันนะครับกับ X-Power สวยงามแต่ว่าไว้มีโอกาสเดี๋ยวไปลอง test drive ที่ MG แสงอารีออโต้ไทยราชที่ผมถอยน้องน้องกวาว MG4D มาดีกว่านะครับ อันนี้มาชมตัวจริงเฉยๆ สีที่สวยมากนะครับ โอเค ก็จบ มอเตอร์โชว์ Bangkok International Motor Show ครบรอบ 45 ปีนะครับ ในวันนี้วันที่ 6 เมษายน 2567 วันจักรีนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่คือครบรอบทุกอย่างแล้ว แล้วก็คนเยอะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ ก็ครึกครื้นกว่า ปีแล้วนะอย่างในช่วงโควิด แล้วก็เป็นบรรยากาศมอเตอร์โชว์ที่ทุกคนไม่ต้อง ใส่มาสก์กันเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็โควิดก็ยังอยู่แหละ แต่ก็ ต้องอยู่กับมันไปนะครับ ก็ดูคึกคักขึ้นนะครับ ก็ผมบ๊ายบายเดี๋ยวเพียงเท่านี้นี่มาเจอบูธก่อนจะออกไป XPeng หรือเขาเรียก XPeng นี่เดี๋ยวถ่ายไปให้ดูหน่อย XPeng อยู่ข้างหลังนี่ครับ XPeng ซึ่งปตทจับมือจะเปิด dealer ขายรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึง ครับก็ได้พาชมรถที่ตั้งใจจะมาดูสี่รุ่นนะก็คือ Changan Lumin เจ้าน้องง่วงเนี่ยน่ารักมากนะครับ แล้วก็ แวะดู Neta V2 ซึ่งอยากดูอัปเดตหน่อย ว่า พอมาได้เช็คและประกอบเมืองไทยแล้ว มีอะไรดีขึ้นมาก ซึ่งคุ้มราคามากนะครับแล้วสวยขึ้นเยอะ แล้วก็เลยได้แตะ Neta X ด้วยได้รู้ว่า เดี๋ยวปลายปีนี้จะออกขายแล้ว แล้วเห็นบอกว่าราคาจะว้าวแน่ๆนะครับ ประมาณ 85 บวกลบ แล้วก็สุดท้ายดู X Power หน่อยนะครับ ดูให้หายขัดใจหน่อยว่าเอ้ยทำไมมาช้าจังกับ 435 แรงม้าของ MG4 X Power เอาไว้ค่อยไปลอง test drive ดู เอามันนะครับ ก็ Kia EV5 ยังเป็นรถในฝัน ซึ่งคุ้มราคา เดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าอนาคตมันก็คงมีราคาถูกลงไปอีกนะครับวันนี้จบ การมาชม Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 ครบรอบ 15 ปี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ป้องพาชิล พามาชมรถ EV ที่ผมสนใจเองนะครับไม่คิดว่าหลายท่านคงสนใจ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ bye bye ขอให้มีความสุขกับมอเตอร์โชว์ บรรยากาศที่ไม่มีมาสเนี่ยทุกคนมีความสุขนะครับก็เห็นสีหน้ากันชัดเจนแล้วนี่ bye bye เท่านี้ครับ bye bye